อุ้ยไรสดอยู่ไอ เอาสิไปไอเอาเงินมาให้ผมสองร้อยเดี๋ยวผมไปซื้อกินหลังเวทีเอาดอกครับ อันนี้ก็ อันนี้ก็น่ะ ครับกระดาษเช็ดชู่เนี่ย เขาเอาไว้ให้ซับเสด็จแล้วเนี่ย โมเมนถูถูจนขี้ไข่หนาผมบอกมาแล้วเงี้ยก็ได้ ไอ้มีเหตุผลโมเมนเบิ่นปทุมราชเนี่ยครับ อันนี้ก็ครับ อันนี้ล่วงเบิ่นปทุมราช ครับแม่มา โอเคมาแม่มา ครับวันนี้นะฮะก็ จะเล่นบอลเลย์บอลจุดเทียร์เนาะ วันนี้นะครับก็ ขออนุญาตนะครับพี่น้องชาวบางบัวทองเนี่ยนะ ขออนุญาต ร้องเพลงใหม่ซิงเกิลใหม่ล่าสุดนะครับของแซ็คชุมแพนะมาแล้วกัน โอเคครับแม่ครับ ก็เป็นผลงานเพลงใหม่นะฮะ ประมาณได้เดือนหนึ่งแล้วตอนนี้อยู่ ช่อง ช่องไอ้ YouTube นะฮะตอนนี้ยอดวิวยังไม่ขึ้นเลยนะฮะ ครับก็อยากให้ทุกท่านนะครับเข้าไปสนับสนุนแล้วก็ช่วยฟังผลงานเพลงนี้ให้กับกับผมด้วยนะฮะเพราะว่ากลัวขาดทุนนะครับผม โอเคฮะเดี๋ยวส่งต่อฮะ ส่งท้ายกับผลงานเพลงใหม่ล่าสุดของแซ็คชุมแพแล้วกันนะฮะ โอ้ยคือว่าไอแทนอพอดีเนาะ อันนี้ก็ครับเลย โอเคครับมา ผิดไปแล้ว อยากบอกว่าเสียใจ กับสิ่งที่เหตุลงไปเหตุให้เจ้ามีน้ำตา มีความหักแท้อยู่ในมือบ่หูจักดูแลรักษา บ่เห็นค่า บ่หูจักพอ ขอโทษหลายๆอายมันคนสัว เห็นแก่ตัวเอาแต่สุขเจ้าของบ่เหลียวมองคนข้างหลัง รู้สึกโตในวันที่สายไปรู้สึกได้ตอนหักเขา พังอย่าเฝ้าหนี อย่าเฝ้าสั่ง อายเลยได้ บอกอย่าปิดการมองเห็นอย่าบล็อกอายออกจากใจ ขอร้องน้องลาให้ขึ้นกลับมาสาขวัญเอ้ยขวัญมามาให้อายชดใกรรม ซอยเปิดการมองเห็นดันขึ้นฟีดหัวใจแฮชแท็กเอาไว้เปิดใจให้อายได้สักครั้งสิหาแพงดูแลเจ้าดังชีวิตของอาย คิดก็หู อยากมีประตูย้อนเวลา สิกลับไปแก้ไขเช่นน้ำตาเจ้าบ่ให้ไหล คนหนึ่งคนอุตส่าห์ฝากชีวิตแต่คนอีกคนโง่บ่คิดใส่ใจ สั่งเดสั่งสั่งเดสั่งอายสั่งโตเจ้าของ อย่าปิดการมองเห็นอย่าบล็อกอายออกจากใจ ขอร้องน้องลาให้ขึ้นกลับมาสาขวัญเอ้ยขวัญมามาให้อาย ชดใช้กัน ซอยเปิดการมองเห็นดันขึ้นฟีดหัวใจแฮชแท็กเอาไว้เปิดใจให้อายนั้นสักครั้งสิหักแพงดูแลเจ้าดังชีวิตของอาย สำหรับใครนะอยากฟังผลงานเพลงอย่าปิดการมองเห็นนะครับก็สามารถเข้าไปรับชมรับฟังได้นะฮะ ที่ช่อง YouTube Big Love Music นะครับผม คนหนึ่งคนอุตส่าห์ฝากชีวิตแต่คนอีกคนโง่บ่คิดใส่ใจลำด้วยนะครับ สั่งเดสั่งอายสั่ง ต่อเจ้าของ โอ้ อย่าปิดการมองเห็นอย่าบล็อกอายออกจากใจ ขอร้องน้องลาให้ขึ้น คนเอ้ยคนมามาให้อายชดใช้กัน ซอยเปิดการมองเห็นดังขึ้นฟีดหัวใจแฮชแท็กเอาไว้เปิดใจให้อายในสักครั้งที่หักแพงดูแลเจ้าดังชีวิตของอาย สิหักแพง ดูแลเจ้าดัง ชีวิต ของอาย
แซ็คชุมแพ
ขอบคุณครับผม ขอฝากเพลงนี้ไว้แล้วกันนะฮะ
ครับผม ส่วน